สวัสดีพี่น้องสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องกก พี่น้อง FC อันเป็นที่รักและคิดถึงของยายอุบล ยายบลจะพากินอะไรวันนี้ ยายบลสิพากินเมี่ยงพี่น้อง เมี่ยงอีหยังมาติ เมี่ยงปลาทูน่ากับปลาแซลมอน ปลาทูน่าในน้ำมัน อันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดตัวเองทำเองนะคะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยล่ะนี่สูตรยายบล ตำพริกแดง ใส่กับอันถั่วลิสงนะคะ ถั่วดิน แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่มะนาวสด น้ำอุ่น น้ำปลา ชูรส น้ำตาล พี่น้อง แซ่บ อันนี้ก็เป็นหมี่ อันนี้หมี่ที่เฮาแช่น้ำ หมี่แช่น้ำแล้วก็ ยายบลคือบ่ได้เอาช้อนมาอีกวะ เอาไปลวกเนาะ ไปลวกแล้วเฮาก็จะมาราดน้ำจิ้มพี่น้อง จิ้มห่อ จิ้มห่อ ใบสะระแหน่ลง นี่ ใบสะระแหน่ลง อ้าว พูดถึงว่ามันก็บ่มีกลิ่นคาวดอก มันเป็นปลาทูน่าในน้ำมันพี่น้อง โอ้ กินก่อนมัน ไม่ได้กินโดนแล้วอยู่บ้านก็ได้ แต่ว่ายายนี่บ่เฮ็ดหยังวะ มีแต่กินกับกิน ปลาทูน่า น้ำจิ้มมันก็เป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มแป๊ะซะล่ะพี่น้อง เฮ็ดบนสูตร เฮ็ดสูตรน้ำจิ้มแป๊ะซะล่ะ สูตรน้ำจิ้มมัน นี่หยังก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะแหม พ่อใหญ่ลาวบ่กินปลา เอาห่อหมี่เนี่ยมันสิอิ่มแทนข้าวเลยพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวบ่กินนำดอก กินอย่างอื่นลาวกินอยู่ กินปลาน่ะลาวบ่มัก พวกซีฟู้ดลาวบ่กิน คำน้อยๆ แล้วคำใหญ่แล้วมันเข้าบ่ปากบ่ลง บ่ทันมาพ่อใหญ่ อันนี้ กำลังสิบ่ายโมง เที่ยง 30 เที่ยง 30ถ้าเรามาเราก็สิมาประมาณบ่ายโมงครึ่งหรือบ่ายสองนี่ล่ะพี่น้อง แล้วเขามาแล้วได้รอบหนึ่ง ล้างผลไม้พี่น้องอีกก่อน แซลมอนเหลืออยู่ในตู้บักหลายนึงพี่น้อง ก็ ฝนก็ยังมืดมาอีกระบุ ตั้งหันนี้บนเอา ผักไปให้กระต่ายลงไปเบิ่งกระต่าย เลยไปหดอัน ไปหดสลัดที่แต้มไว้น่ะพี่น้อง กำลังงาม ย่านตะแมงมันพ่อย่านตะแมงอันแมงบินแมงบ้านเฮาเอิ้นแมงขี้ไห้เนาะ คำตาสวดพี่น้อง เราพาไปห้าง เราพาไปห้างสิไปเห็นหยังแล้วก็ หยิบให้หยิบให้โลดเด้ for you for you ฮู้ว่าคนไทยกินนะพี่น้อง แล้วฮู้ว่าคนไทยกินแล้วก็ อีหยังก็ for you for you เจ้าของอะบ่เอาเด้เจ้าของอีหยังก็ได้ นี่บนเป็นคนที่กินบ่หลายเลยพี่น้อง คิดอยากอีหยังเดียว กินน้อยเดียวก็อิ่ม ส่วนมากก็จะเน้นพวก ผลไม้ ขนมก็บ่ปานใดเด้ ขนมของหวานของขบเคี้ยวนี่ยายบนก็บ่ค่อยกินเด้พี่น้อง เป็นช็อกโกแลตเป็นอัน เยลลี่เป็นอิหยังพ่อใหญ่ซื้อใส่กระปุกไว้เต็มอยู่ เอาซื้อเป็นกิโลกิโลมาเลยเด้ ยายบนก็บ่ค่อยกินเป็นอันเล่เป็นขนมปังขนมหยังสิ มันยังสดเอา มันบ่คาวดอกพี่น้อง ทูน่าแซลมอนแซลมอน หวานจืดด้วย บ่กี่คำก็สิอิ่มแล้ว กินอยู่ผู้เดียวก็เอา FC เป็นหมู่ <laughs> พี่น้องเอ้ย กินอยู่ผู้เดียว FC เป็นหมู่ เดี๋ยวสิลอยลงสวนอีก มาปลูกดอกไม้ ผักเบิดปลูกแล้ว บ่ทันใหญ่ โอ้ย มากินอ่าง FC ละบัด มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อสู่ผู้สู่คนกินนำกันเด้อ บ่เบิดพี่น้อง เก็บเข้าตู้ ซิมดีๆ เก็บเข้าตู้ น้ำอยากก็มากินเนี่ย มันก็ไปพ่อใหญ่ก็บ่กิน กินผู้เดียวไม่เบิด เอาละพี่น้อง พอ พอ เพื่อกินน้ำกินไหนเนี่ย บ๊ายบาย